จะได้ตกแต่งเค้กยังไง โอ้โห เป็นรูปบ้าน ได้เลย ตัดวงกลมเล็กๆออกจากเค้ก ทำเค้กสามชิ้นแน่ สุดยอด ต่อไปเราจะประกอบเค้กกัน เค้ก ครีม เค้ก และทำจนกว่าจะหมด วางมินิเค้กที่เสร็จแล้วไว้ด้านบน และก็ราดเจลลี่สีฟ้า อืม น่ากินจังเลย สุดยอด ทีนี้ฉันต้องการสเปรย์แช่แข็งทันใจเพื่อแช่แข็งเค้ก โอ้ยหนาวจังเลย สุดยอด และเราก็ใช้เยลลี่ แพรที่ขอเยลลี่บ้างได้ไหมอะไม่ มันเป็นของฉันคนเดียวออกไป มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจัง ทีนี้เอาเยลลี่มาต่อกัน และก็รีดให้เป็นแผ่น จากนั้นตัดส่วนที่เกินออก เยี่ยมเลย เอาสีเหลืองมาทำลาย มันจะกลายเป็นถนน ที่เค้กมีถนนสองสาย ต่อไปเอาฟองดองสีฟ้ามานวดนวดนวด ยืดได้เจ๋งสุดๆ และก็อร่อยมากด้วย เราจะปั้นรถยนต์ งานนี้สบายมาก ไม่ยากเลย มีล้อแล้วก็ไฟหน้าให้รถด้วย รถคันหนึ่งจะอยู่ในโรงรถ อีกคันหนึ่งจะขับตามถนน สมบูรณ์แบบ ด้านบนวางครึ่งวงกลมสีเขียว มันทำให้นึกถึงสนามหญ้า และก็มีรถอยู่ด้านบนด้วยนะ แล้วทำอะไรดีนะฉัน นึกออกแล้ว ฉันชอบอมยิ้ม โอ้ยแพทริก มาทำอะไรเนี่ย อยากกินอมยิ้มเหรอ ก็ได้แบ่งให้อันนึง มันอร่อยมากๆเลยนะ เอาไปสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า โอ้ยโอ้ยเออเผ็ดจังเลยอะไฟออกมาจากปาก เยี่ยมมาก ขอบคุณนะ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ อมยิ้มละลายแล้วสมบูรณ์แบบ อมยิ้มกลายเป็นคาราเมลหวานหวาน จากนั้นก็ เอาคาราเมลมา ก่อนที่มันจะแข็ง เทลงไปที่กระป๋อง Pringles เจ๋งมากเลย เทให้หมด สุดยอด ออกมาเป็นกระบอกคาราเมล ดีจัง เธอทำได้ยังไงอะเจนิส ทีนี้เอากระป๋องคาราเมลมาวางที่เค้ก และก็เพิ่มของตกแต่ง ไรอะเธอทำได้ยังไง ต่อไปเราจะทำเตียงจากฟองดอง ตัวเตียงจะเป็นสีขาว ส่วนหมอนและผ้าห่มก็ทำจากสีฟ้า สำเร็จ โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ หากแบ่งเค้กออกเป็นสองฝั่ง เราจะเจออพาร์ตเมนต์สองชั้นอยู่ข้างใน นี่คือห้องนอน และนี่ก็คือห้องกินข้าว ห้องดนตรี และก็ห้องพักผ่อน เจ๋งจังเลย แต่เค้กของฉันเจ๋งกว่าอยู่ดี ไม่เค้กของฉันสมบูรณ์แบบ เจนิสมีเค้กที่ใหญ่และก็รายละเอียดมากมาย เธอจะได้กี่ไลค์นะ โอ้โห แล้วเค้กของแพทริกล่ะ โอ้ เจนิสชนะ แพทริกมากดปุ่มพร้อมกันเถอะนะ ฉันพร้อมแล้ว เอาเลย แล้วเราจะได้อะไรนะ มาร์ชเมลโล่ ง่ายมาก เจนิส เธออนุญาตถ้าฉันจะเริ่มก่อน เอามาร์ชเมลโล่มา มันนุ่มและก็อร่อยมาก แต่ตกแต่งยังไงดีนะ ใช่แล้ว เอามาร์ชเมลโล่มาต่อกัน นี่ไง และกลายเป็นบ้านชาวเอสกิโม ออกมาสุดยอดเลยอะ ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสที่กินได้ และด้านล่างจะมีครอบครัวหมีนั่งอยู่ นี่ไง เสร็จแล้ว สวยจัง จากนั้นก็โรยเค้กด้วยน้ำตาลไอซิ่ง เหมือนกับว่าหิมะตกอยู่ นี่ไงหิมะของฉัน โรยลงไปเลย เจ๋ง สวยมาก เจนิส เธอคิดว่าไงอะส่วนฉันต้องการช็อกโกแลต และก็ต้องละลาย วางชามที่หม้อที่มีน้ำ และจากนั้นก็วางช็อกโกแลตแท่งลงไปในชาม ดูสิ ช็อกโกแลตละลายต่อหน้าต่อตา คนๆนิดหน่อยนะ เมื่อละลายแล้ว เราก็เทใส่ในแม่พิมพ์สำหรับทำบ้านในอนาคต ช็อกโกแลตในแม่พิมพ์เซ็ตตัวพอดี นี่ไงดูสิ เราจะประกอบบ้านช็อกโกแลตกัน เจ๋ง แล้วก็ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ นี่ไง น่ารักจังเลยบ้านของฉัน และยังต้องตกแต่งเพิ่ม อะไรดีนะ อมยิ้มหรือว่าเค้กป๊อป แน่นอนเค้กป๊อป แต่ไม่เอาวงกลมดีกว่า เรามาทำเป็นรูปหัวใจกัน ต้องแบบนี้สิ เสียบไม้แล้วก็ปักลงที่เค้ก ออกมาเจ๋งมากๆเลย มาให้คะแนนเค้กของพวกเธอกัน ใครจะชนะ มาเริ่มจากเค้กของเจนิส จะได้กี่ไลค์นะ แล้วเค้กของแพทริกล่ะ โอ้ เสมอกัน ใครจะกดปุ่มก่อน งั้นพร้อมกันนะ ครั้งนี้จะได้อะไรกันนะ ว้าว มันคือไอศครีม ฉันชอบมันมากๆเลย ฉันนึกออกแล้วว่าจะทำยังไง ฉันมีครีมหลายสี มันทั้งอร่อยสุดๆ และก็สวยด้วย บีบครีมโอ้ที่หน้าเค้ก และจากนั้น ก็ค่อยๆบีบที่ด้านข้างด้วย แบบนี้แหละ ทำเป็นหยดน้ำ จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ สวยมากๆเลย เจนิสเธอทำอะไรอ่ะ โอ้เค้กผู้หญิงผู้หญิงอีกแล้ว เค้กนี้ต้องชนะแน่นอนนะเงียบไปเลย เธอทำอะไรอ่ะ เจนิสไม่ตลกเลยนะ แต่ว่าครีมอร่อยมากเลย ฉันรู้สำหรับการตกแต่งเราจะใช้ไอศครีมโคนและกระเทียมที่กินได้ ตักไอศครีมลงไปที่เค้ก จากนั้นก็ตัดเส้นขอบเค้กด้วยครีมสีดำ แบบนี้แหละ โอ้เจ๋งอะอยากลองจัง เออ ได้แล้ว อร่อยจังเลย สุดยอด พร้อมแล้วออกมาวิเศษมาก ทีนี้ก็ตานายแล้วแพทริก เร็วเข้าเริ่มเลย ฉันคิดทุกอย่างหมดแล้ว ฉันต้องการครีม เอาไอศครีมถังใหญ่มา เทลงบนเค้กแบบนี้แหละ จากนั้นราดซอสช็อกโกแลตให้ทั่ว เยอะๆ เจ๋งเลย ทีนี้ก็โรย sprinkle หลากสี แบบนี้ก็อร่อยสุดๆ โอ้โห เออไม่เห็นสวยเลยอะแล้วก็ไม่น่ากินสักนิด แต่ขอลองนะ มันดูแปลกๆด้วยซ้ำ แต่ก็จะลองดู มันก็คือไอศครีมอะให้คะแนนเค้กของเราสิ หากเธอชอบเค้กของเจนิสก็กดไลค์เข้ามารัวๆ โอ้ เจนิสชนะใสๆ ถ้าเธอชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย